ขอให้เรียกว่าหมู่บ้านที่รัก ประชาธิปไตยหมู่บ้านรักเสรีภาพรักความยุติธรรมนะครับเรียกว่า ไปเรียกเป็นหมู่บ้านเสื้อแดงหมู่บ้านเสื้อแดงไม่ใช่ครับ ทีนี้ว่าการจะตั้งที่ไหนเนี่ยครับก็ต้องแล้วแต่ แต่ละที่ด้วยนะครับถ้าหากว่าคนในพื้นที่เขาต่อต้านเขา ไม่อยากให้มาตั้งที่นี่ก็ไม่เป็นไรครับ เขาก็ ไม่ไปอย่างภูเก็ตนี่ก็ เห็นว่ามีพี่น้องชาวภูเก็ต ไม่เห็นด้วย ก็ ไม่ทำนะครับที่ไหนเห็นด้วยก็ทำ แต่ขอยืนยันครับว่าไม่ได้ ไปสร้างความแตกแยกอะไรให้ใครอะครับ ก็ไปส่งเสริมในเรื่องของ ประชาธิปไตยนะครับส่งเสริมในเรื่องว่าไม่มียาเสพติด ส่งเสริมในเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับก็ไปส่งเสริมเรื่องพวกนั้นนะครับไม่ได้กระด้างกระเดื่องต่อรัฐะ ไม่ให้กระด้างกระเดื่องไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเราขอให้เข้าใจ ในแง่ดีมองในแง่ดีบ้างครับ
ถ้าจะอ้างว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของพวกเขาได้ไหมที่จะตั้งหมู่บ้านเพื่อรณรงค์ประชาธิปไตย
ถ้าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานต้อง ถ้าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานจะต้องไม่เหมือนกับที่แหล่งข่าวผมรายงานมานะครับวันนั้นเนี่ย รายงานมาจากแหล่งข่าวของผมที่มีอยู่ทั่วๆเพราะว่าผมเป็นอดีต กาดพันธมิตร
ครับ
ที่ ช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอดโดยที่เราไม่ได้มีอะไรเลยไม่มีเงินเดือนไม่มี ค่าจ้างไม่มีอะไรสักอย่าง
ครับ
แหล่งข่าวผมเนี่ย ไปตามหมู่บ้านแล้วก็ไปเจอรถป้ายทะเบียนสุโขทัย ป้ายทะเบียนศรีสะเกษ
อ๋อ
นะครับ เข้าไปตามบ้านหมู่บ้านต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปยื่น ผลประโยชน์ให้ บอกว่าถ้าคุณเปลี่ยนเป็นหมู่บ้านเสื้อแดง
ครับ
บ้านไหนที่ยอมรับ ก็จะเอาธงแดงไปติด แล้วก็เอารูปในหลวงลง เอารูปทักษิณขึ้น
อืม
เขาจะได้เดือนละ 2,000 บาท
อืม
ต่อหนึ่งครัวเรือนนะครับ
อืม
แล้วก็จะได้บัตร สมาชิกเสื้อแดง สมาชิกเนี้ยบัตรสมาชิกเนี้ยถ้าเกิดเดือดร้อนโดนจับหมวกกันน็อก ยื่นบัตรให้กับจราจร จราจรต้องปล่อยทันที
อืม
ไม่งั้นจราจรคนนั้นอาจจะโดนย้าย
อืม
ครับ
อืมครับนี่ไม่ใช่การรณรงค์
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือบัตรส่วนลดซึ่งจะ สามารถลดตามห้างในภูเก็ตห้างดังๆนะครับ
อืม ครับ คิดยังไงที่เขาบอกว่านี่คือการ รณรงค์เพื่อประชาธิปไตยเป็นหมู่บ้านประชาธิปไตยเป็นหมู่บ้านต้านภัยยาเสพติด
ครับ
ครับ
ผมก็คิดว่านั่นเป็นแค่ วางคอนเซปต์ให้สวยหรู
อืม
ดูแล้ว ไม่ได้เป็นภัยต่อสังคมแต่ที่จริงแล้วเขาต้องการจะเปลี่ยนประเทศนี้ ให้เป็นไทยใหม่เหมือนที่เขาเคยประกาศนโยบายแหละครับ
อืมคิดว่าถ้าเขาตั้ง หมู่บ้านเสื้อแดงได้ในจังหวัดภูเก็ต ถ้าการต่อต้านของเราไม่สำเร็จเนี่ย
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้น ในพื้นที่นั้น คุณกิตครับ
ก็ คง ก็เขาก็คงเป็นใหญ่เหมือนที่อื่นๆ
อืม
แต่ว่า เราที่คิดว่าความคิดของเราเนี่ย เป็นความคิดที่ถูกต้อง ไม่เนรคุณต่อชาติบ้านเมืองไม่เนรคุณต่อในหลวง เป็นสิ่งที่ดีถ้าสมมุติว่าความคิดของเราเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับจากชาวบ้านทั่วไป
อืม
สุดท้าย ผมก็คงแค่เอาความคิดผมใส่กระเป๋ากลับบ้าน
อืม
ปล่อยให้สังคมเป็นไปตามทางของมันที่มันจะต้องเป็นไปเคยมีเพื่อนถามหลายครั้งนะครับว่า เราเมื่อไหร่เราจะชนะ
อืม
ระหว่างธรรมะอธรรม
อืม
ผมบอกว่า ธรรมะกับอธรรมลบกันมาตั้งแต่หลายร้อยปีพันปีที่แล้ว ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ แต่ในใจเราที่มีธรรมะเนี่ย ในใจเราที่มีความดี ยังไงเราก็ชนะ
อืม ครับ
ครับ
ก็ยืนยันตรงนี้ว่าที่เราไปเคลื่อนไหวต่อต้านหมู่บ้านเสื้อแดงเนี่ยเพราะเราเห็นว่าเป้าหมายที่แท้จริงของหมู่บ้านเสื้อแดงไม่ใช่ประชาธิปไตยอย่างที่อ้าง
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณกฤษครับ